คุณกำลังอยู่กับรายการ Happy and Healthy สุขภาพดีมีความสุข ทางสถานีวิทยุคสทบ102 เมกะเฮิรตซ์ ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยโรงพยาบาลวิภาวดีเพื่อชีวีทุกระดับ
ค่ะคุณผู้ฟังค่ะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Happy and Healthy ค่ะ ซึ่งเป็นช่วง Health Talk นะคะ ดิฉันปัทมพรบุพกสิกรค่ะ
ค่ะและดิฉันชวีวรรณโชติโยธินนะคะ
ค่ะ
วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า Health Talk ของเรา
<laughs>
ท่านวิทยากรของเราเนี่ยมีเนื้อหาอัดแน่นมากนะคะ
ใช่ค่ะ ท่านเป็นนักอ่านตัวยงนะคะ แล้วสามารถที่จะสรุปเรื่องที่ น่าสนใจและเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆด้วย แต่ว่าฟังแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราควรที่จะ อะไรอะสนใจเรื่องเหล่านี้มากมายเพียงใดนะคะ
ค่ะ
พบกับ
วิทยากรของเราวันนี้นะคะเภสัชกรหญิงโสภิตา
<laughs> สิริรัตน์ค่ะ
ค่ะ
หรือพี่ปุ่มของเรานะคะ สวัสดีค่ะพี่ปุ่มค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณปุกแล้วก็สวัสดีคุณอ๋ำนะคะสวัสดีท่านผู้ฟังรายการ
ค่ะ
Happy and Healthy ทาง1 FM 102 ค่ะ
ค่ะ
ก็เมื่อสักครู่ฟังคุณอ๋ำพูดถึงเราต้องให้กำลังใจกันนะคะตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เรียกว่ารับศึกหนักมากเลยแล้วก็ทำงานกันหนักหนักหนักจริงๆค่ะเราก็ต้องเป็นกำลังใจนอกจากเป็นกำลังใจแล้วพี่ว่าสิ่งที่พวกเราต้องช่วยกันนะคะก็คือเรื่องของการที่จะต้องป้องกันตัวเองนะคะพี่ว่าตอนนี้ต้องยกระดับการป้องกันตัวเองเนี่ยถึงขีดสุดเลยแหละนะคะแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ เราควบคุม เราควบคุมไวรัสมันยากเพราะเรามองไม่เห็นว่ามันอยู่ที่ไหนนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องช่วยกันก็คือการไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องระมัดระวังตัวเองโดยเฉพาะเรื่องการปิดมาสนะคะแล้วก็การล้างมือนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
การล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรจะไปในสถานที่ที่มัน ไม่มีการถ่ายเทอากาศที่ดีนะคะแล้วก็ต้องเว้นระยะห่างนะคะพูดง่ายๆว่า social distancing ก็ต้องมาแล้วล่ะรอบนี้นะคะทีนี้เราจะพูดกันถึง
ค่ะ
เรื่องต่อนะคะจากตอนที่2เมื่อตอนที่แล้วก็คือเรื่องว่าประชากรจุลินทรีย์ที่อยู่ในทางเดินอาหารเนี่ยมันมีความสำคัญต่อสุขภาพยังไงนะคะพี่เท้าความไปนิดนึงแล้วกันสำหรับท่านผู้ฟังที่อาจจะเมื่อครั้งที่แล้วไม่ได้ฟังนะคะก็
ค่ะ
ตั้งแต่โครงการ Human Microbiome Genome Project นะคะเมื่อตั้งแต่ปี 2549 ถึง 2559 เนี่ยนะคะก็มีเรียกได้ว่าเป็น ยุคสมัยนะคะของความเข้าใจ เรื่องจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารนะคะวันนี้เราจะโฟกัสไปที่ประชากรจุลินทรีย์ที่อยู่ในทางเดินอาหารละกันทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ที่บนผิวหนังของเรา
อืม
ในช่องคลอดของผู้หญิงนะคะในรูจมูกนะคะก็จะมีอยู่ด้วยแต่ว่าเราจะเน้นที่ในทางเดินอาหารละกันนะคะเราพบว่า เราราวนะคะราวๆ4ตระกูลหลักนะคะที่เป็นแบคทีเรียที่ counting หรือว่าที่มีเรียกว่ามีสัดส่วนในทางเดินอาหารเนี่ยมากกว่า 90% นะคะแล้วก็แต่ว่าถ้าพูดถึงสายพันธุ์เนี่ยโอ้โหสายพันธุ์แบคทีเรียเนี่ยมันมีมากกว่า 1,500 สายพันธุ์เลยทีเดียวนะคะแต่ว่าเอาเรียกว่าอยู่ใน4ตระกูลหลักละกัน4ตระกูลหลักมันก็จะมีประมาณ 1,500 สายพันธุ์ทีนี้เมื่อครั้งที่แล้วที่ผมบอกแล้วว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้มันเราจะมีความหลากหลายนะที่ผมบอกแล้วว่าความหลากหลายของประชากรจุลินทรีย์เนี่ยมีความสำคัญมากๆต่อความมีสุขภาพดีของเรานะคะเดี๋ยวเราก็จะพูดกันถึงตอนท้ายๆที่ว่าด้วยเรื่องการที่จะดูแลให้ประชากรจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารของเราเนี่ยเขาแข็งแรงไปพร้อมกับเราได้ยังไงนะคะแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องการให้อาหารเขานะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันทีนี้ ปัจจัยสำคัญเลยนะคะที่จะทำให้เรามีความหลากหลายของประชากรจุลินทรีย์หรือเปล่าเนี่ยแต่ที่ผมบอกแล้วว่ามันจะมีทั้งหมด4ปัจจัยด้วยกันอันที่1เลยคือเรื่องพันธุกรรมก็คือที่เราได้รับมาจากแม่เรานะคะ ในขณะที่คุณแม่เราท้องอยู่หมายความว่าประชากรจุลินทรีย์ที่มีอยู่ใน คุณแม่เราเนี่ยก็สามารถที่ถ่ายทอดมาให้เราได้นะคะที่สองก็คือวิธีการคลอดของเรานะคะถ้าหากว่าเราคลอดด้วยวิธีธรรมชาติเนี่ยมันก็จะได้รับนะคะจุลินทรีย์ในช่องคลอดของมารดาของคุณแม่เราแล้วก็ได้รับจุลินทรีย์ที่อยู่ในตรงบริเวณทวารหนักนะคะที่เวลาเราคลอดไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ทวารหนักมันก็จะสูดดมเอาจุลินทรีย์นั้นเข้าไปด้วยซึ่งก็จะเป็น อันนั้นเป็นข้อดีนะคะ การให้นมนะถ้าเกิดเราได้รับ คุณแม่เลี้ยงเราด้วยนมมารดาเนี่ยก็จะดีมากทีเดียวเพราะว่ามันก็จะมีทั้งภูมิคุ้มกันแล้วก็ มีทั้งเรียกว่าเป็นอาหารนะคะเป็นฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ที่อยู่ในน้ำนมซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับจุลินทรีย์ของตัวของลูกด้วยนะคะจากนั้นก็จะเป็นอาหารที่เด็กนะคะแล้วพี่ผมบอกแล้วว่าครั้งที่แล้วว่าช่วงอายุตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงประมาณ3 ขวบเนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญมากๆเลยในการเพิ่มความหลากหลายให้กับประชากรจุลินทรีย์นะคะสุดท้ายก็คือวิถีชีวิตคือการดำเนินชีวิตตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงเรา หมดลมหายใจไปจากโลกนี้เลยนะคะเรามีความเครียดจัดการความเครียดได้ดีแค่ไหนนอนหลับดีไหมอารมณ์ของเรานะคะการเข้าสังคมของเราเนี่ยเราพบว่าสิ่งเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับความหลากหลายของประชา นี่มันอยู่กับเราแบบเขาเรียกว่า symbiosis นะคะคืออยู่กันแบบ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะตัวร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะคะทำหน้าที่เป็นเหมือนนิเวศคือที่อยู่อาศัยของประชากรจุลินทรีย์ดังนั้นเนี่ยนะคะเรามีหน้าที่ในการที่จะต้องให้อาหารนะคะให้อาหารกับประชากรจุลินทรีย์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เรารับประทานเข้าไปที่พี่ปุ๋มพูดเมื่อครั้งที่แล้วว่า you are what you eat อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น you are what your micro เรากินอะไรเราจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับว่าประชากรจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารเรากินอะไรเข้าไปนะคะทีนี้เรามาพูดกันถึงนิดนึงว่า เวลาเขาได้อาหารดีๆจากเราแล้วเนี่ยนะคะ เขาทำประโยชน์อะไรให้กับเราบ้างนะคะเราพบว่าประชากรจุลินทรีย์เมื่อเขาได้อาหารที่ดีเนี่ยนะคะเขาก็จะผลิตนะคะผลิตเขาเรียกเป็นโมเลกุลสำคัญที่มีประโยชน์กับร่างกายนะคะเราเรียกมันว่าเราจะเรียกโมเลกุลของ โมเลกุลสำคัญที่ประชากรจุลินทรีย์เนี่ยเมื่อเขากินอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเรียกว่ามันเป็น by product นะคะหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ประชากรจุลินทรีย์กินเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเขามีเมตาบอลิซึมนะคะแล้วก็ให้ by product นะคะซึ่ง by product ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยเราจะเรียกมันว่า postbiotic นะคะ postbiotic ตัวสำคัญสำคัญเลยเนี่ยนะคะมันมีเยอะมากเลยแต่ว่าพี่ปุ๋มอาจจะพูดถึงตัวสำคัญละกันตัวสำคัญนี่เราจะเรียกมันว่ากรดไขมันสายสั้นนะคะ short chain fatty acid ซึ่งกรดไขมันสายสั้นที่ประชากรจุลินทรีย์ผลิตได้เนี่ยนะคะมันจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มคือกลุ่มที่เป็นอะซิเตตนะคะหมายถึงว่า เป็นชื่อเรียกว่าเป็นชื่อโมเลกุลสำคัญละกันนะฮะเป็นอะซิเตตเป็นโปรพิโอเนตแล้วก็ตัว butyrate ซึ่ง butyrate เนี่ยเป็นตัวที่เราอาจจะได้ยินหรือว่าเวลาเราอ่านใน บทความทางด้าน วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยนะคะเราก็จะได้ยินตัว butyrate ซึ่งถือเป็นกรดไขมันสายสั้น ทีนี้พอมันผลิตออกมาแล้วเนี่ยนะคะมันมีประโยชน์อะไรต่อร่างกาย โอ้มันมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แบคทีเรียที่อยู่ในทางเดินอาหารของเราเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้างที่ช่วยเหลือเรานะคะแน่นอนเปลี่ยนอาหารที่กินเข้าไปให้เป็นกรดไขมันสายสั้นนะคะ ป้องกันเขาเนื่องจากเขาเป็นจุลินทรีย์ประจำถิ่นก็คืออยู่ในร่างกายเราใช่ไหมคะเขาจะทำหน้าที่คอยไล่นะไล่ประชากรจุลินทรีย์ที่เป็นตัวร้ายอ่ะคือจุลินทรีย์ที่เรียกว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายเนี่ยเขาจะช่วยผลักดันนะเขาเป็นเหมือนกองทหารที่ช่วยผลักดันจุลินทรีย์ที่จะเป็นอันตรายต่อเราเนี่ยออกไปนะคะเขาช่วยในการย่อยแล้วก็การดูดซึมสารอาหารนะคะเข้าไปด้วยให้ร่างกายเราด้วยช่วยในการดูดซึมสารอาหารสำคัญอีกหลายตัวเช่นแคลเซียมธาตุเหล็กนะคะช่วยรักษา ความเป็นกรดนะคะ ที่อยู่ในทางเดินอาหารให้เราโอ้อันนั้นดีมากนะคะเขาช่วยในการที่จะทำให้ทางเดินอาหารแข็งแรงนะคะทางเดินอาหารเนี่ยมันจะมีเซลล์ที่อยู่ชิดกันเนี่ยเป็นชั้นเดียวที่ตรงผนังทางเดินอาหารนะคะเราจะเรียกมันว่า gut integrity นะคะก็คือ ถ้ามันมีความสมบูรณ์นะคะอยู่ชิดกันแน่นๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ เรียกว่า toxin ของจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเนี่ยแทรกซึมเข้าไปใน ระบบ กระแสเลือดของเราได้อันนั้นก็จะถือได้ว่า เป็นอันตรายกับร่างกายมากเลยทีนี้ประชากรจุลินทรีย์เหล่านี้จะมีส่วนช่วยที่ทำให้ไอ้ตัวความแข็งแรงของทางเดินอาหารเนี่ยมันดีนะคะทีนี้อะไรอีกบ้างโอ้เยอะแยะมากมายช่วยเมตาบอไลซ์ยานะคะช่วยในการเปิดปิดนะคะการทำงานของยีนของเรานะคะโอ้อีกมากมายเลยที่ผมว่า สังเคราะห์วิตามิน
ค่ะ
B นะคะโอ้แบบเยอะมากเลยนะคะพูดไปก็ไม่จบวิตามิน K อย่างนี้นะคะช่วยสังเคราะห์นะคะเรียกว่าเป็นแหล่งเก็บเซโรโทนินที่สำคัญมาก 90% กว่าของเซโรโทนินที่มีในร่างกายเราเนี่ยอยู่ที่ทางเดินอาหารนะคะซึ่งตัวจุลินทรีย์ทางเดินอาหารเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการที่จะสร้างไอ้ตัวเซโรโทนินนี้นะครับเอามากมายเลยทีนี้เราจะมาดูว่านะคะเราจะมาดูว่า กรดไขมันสายสั้นเนี่ยที่ผมบอกแล้วว่ามันส่งเสริม5ระบบของร่างกายของเรานะคะระบบภูมิคุ้มกันอย่างที่พี่ผมบอกแล้วว่าโดยเฉพาะยิ่งในช่วงเวลาเนี่ยที่เรากำลัง เรียกว่าทูนะคะไวรัสนะคะตัวโคโรนาไวรัส2เนี่ยนะคะ เข้ามาเรียกว่าทั้งโลกเลยแหละนะคะ ตัวประชากรจุลินทรีย์เนี่ยมันจะมีส่วนช่วยในเรื่องระบบภูมิคุ้มกันนะคะเขาเรียกมันว่ามันเป็น third line of defense เลยค่ะคือถ้า first line นี่ก็คือเขาเรียกว่า innate immune system ของเรานะคะก็คือเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยตัว innate ก็คือตัวภูมิคุ้มกัน ด่านแรกเลยมันจะออกมาก่อนเลยนะคะจากนั้นมันจะรอให้นะคะมันจะรอให้ แอนติบอดีของร่างกายคือมันจะต้องจำได้ก่อนว่าตัวที่บุกรุกเนี่ย เป็นใครนะคะแล้วมันถึงจะสร้างแอนติบอดีออกมาซึ่งระยะเวลาในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาประมาณสัก2 อาทิตย์ละกว่าแอนติบอดีมันจะสร้างนะคะเพื่อที่จะมาเฉพาะเจาะจงที่จะทำลาย ข้าศึกที่เข้ามาบุกรุกนะคะทีนี้ ตัว ประชากรจุลินทรีย์เนี่ยมันจะเหมือนเป็นเขาเรียกเป็น third line of defense หมายถึงว่ามันจะช่วยนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นตัวไล่ประชากรที่ไม่ใช่ประชากรประจำถิ่นนะคะมันก็เลยทำให้ร่างกายเนี่ยมันมีเวลา ที่จะสร้างแอนติบอดีเนื่องจากว่ามันมี2ด่านก็คือ immune ของเราด่านแรกนะคะแล้วก็ตัวประชากรจุลินทรีย์เนี่ยที่จะช่วยกันขับไล่นะคะไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือไวรัสที่ออกมาจากร่างกายนะคะเพื่อที่จะให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยสร้างขึ้นมาทันอันนี้สำคัญมากๆเลยนะนั่นคือระบบที่1ระบบเมตาบอลิซึมนะคะเราพบว่าตัว ประชากรจุลินทรีย์เนี่ยมันมีส่วนในการช่วยควบคุมฮอร์โมนความอิ่มนะฮะหลายๆตัวที่อยู่ในร่างกายเราเช่นเปปไทด์ YY นะคะตัวเขาเรียกว่า GLP-1 นะคะ ท่านผู้ฟังไม่ต้องไปจำชื่อทางวิทยาศาสตร์มาแล้วกันเอาเป็นว่ามันช่วยในการควบคุมการหลั่งฮอร์โมนอิ่มนะฮะควบคุมความอยากอาหารของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการที่จะช่วยให้เราลดน้ำหนักได้นะคะเราพบว่าในคนอ้วนเนี่ยนะคะเราพบว่ามันมีความแน่นอนค่ะการอ้วนเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากของระบบร่างกายของเราแต่เราพบว่ามันมีประชากรจุลินทรีย์เป็นส่วนหนึ่งในการควบคุมนะคะความอิ่มของเราควบคุมความอยากอาหารของเราควบคุมการดูดซึมอาหารของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของระบบเมตาบอลิซึมนะคะอันที่3ก็คือมันช่วยเรื่องระบบฮอร์โมนนะคะเราพบว่าทางเดินอาหารเนี่ยนะคะมีเรียกว่าเป็น the largest endocrine organ คือเป็นอวัยวะนะคะที่ถือว่าเป็นต่อมไร้ท่อที่สำคัญมากๆในร่างกายเราเลยแล้วก็ช่วยในเรื่องของการหลั่งฮอร์โมน แล้วก็ช่วยในการเขาเรียกว่ากระตุ้นนะคะฮอร์โมนเอนไซม์ตัวหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าเอนไซม์กลูนะคะชื่ออาจจะเรียกยากนิดนึงค่ะ glucuronidase นะคะซึ่ง glucuronidase เนี่ยมีความสำคัญมากในการกระตุ้น ตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มี microbiome หรือว่าจุลินทรีย์ที่สำคัญที่อยู่ในทางเดินอาหารของเราเนี่ยเอนไซม์ตัวนี้มันทำงานไม่ได้ พอมันทำงานไม่ได้เนี่ยนะคะมันไม่สามารถที่จะกระตุ้นตัวเอสโตรเจนให้ทำงานได้ซึ่งก็จะเป็นผลเสียต่อร่างกายนะคะอันนี้ก็จะเป็นระบบที่3ที่มันช่วยเรื่องระบบฮอร์โมนระบบที่4ระบบประสาทนะคะเราพบว่าทางเดินอาหารเนี่ยมันถือเป็นสมองที่2นะคะสมองที่2เลยของ ร่างกายเราเขาเรียกว่าเป็น second brain นะคะเพราะว่ามันจะมีระบบประสาทเป็นของตัวเองเลยทางเดินอาหารนี่ระบบประสาทเป็นของตัวเองที่ทำงานไม่ได้ทำงานขึ้นกับสมองใหญ่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพของสมองที่อยู่ในทางเดินอาหารเนี่ยถึงได้มีความสำคัญมากต่อร่างกายของเรานะคะเพราะว่ามันจะช่วยให้ตัวประชากรจุลินทรีย์เนี่ยติดต่อสัมพันธ์กับสมองใหญ่ได้ติดต่อสัมพันธ์กับอวัยวะต่างๆในร่างกายได้นะคะดังนั้นเนี่ย ที่พี่ผมบอกแล้วว่ามากกว่า 90% ของเซโรโทนินเนี่ยแล้วก็โดปามีนนะคะอยู่ในทางเดินอาหารดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้รักษาทางเดินอาหารให้ดีไว้เนี่ยนะคะเราไม่ได้รักษา ความหลากหลายของประชากรจุลินทรีย์ให้ดีไว้เนี่ยนะคะตัวเซโรโทนินนะคะตัวโดปามีนซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่สำคัญมากของร่างกายเนี่ยมันก็จะไม่มีปริมาณที่เพียงพอในการที่จะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพทางอารมณ์ที่ดีขึ้นได้นะคะทีนี้สุดท้ายก็คือเรื่องการแสดงออกของยีนซึ่งนี้น่าสนใจมาก คือเราพบว่าการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งในร่างกายเราเนี่ยนะคะมันต้องการเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า histone deacetylase นะคะชื่อทางวิทยาศาสตร์ไม่ต้องไปจำมันนะเราพบว่าการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งมันต้องการเอนไซม์ตัวนี้นะซึ่งถ้าเราสามารถจะปิดนะคะปิดการทำงานของเอนไซม์ตัวนี้ได้เนี่ยนะคะมันก็จะช่วยทำให้การแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากนะคะเราก็พบว่าตัว กรดไขมันสายสั้นที่ชื่อว่า butyrate เนี่ยมันสามารถที่จะปิดการทำงานของยีนที่สร้างเอนไซม์อันนี้ได้ดังนั้นเนี่ยมันก็เลย มีส่วนที่จะช่วยในการปิดนะคะปิดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งนะแล้วก็มันมี เขาเรียกว่าเป็น large นะคะเป็น meta analysis trial ที่ใหญ่ใหญ่มากในปี 2017 นะคะที่พบว่าตัวการแสดงออกของยีนเนี่ยมันสามารถที่จะยีนมะเร็งเนี่ยมันในร่างกายเราเนี่ยมันสามารถที่จะถูกปิดได้ด้วยการทำงานของตัวประชากรจุลินทรีย์ที่อยู่ในทางเดินอาหารเรานะเพราะฉะนั้นเท่าที่พี่ปุ๋มพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราก็จะพบว่ามันมีคุณูปการมากๆเลยต่อร่างกายของเรานะทีนี้ เราจะมาดูว่าปัจจัยที่มันจะมีผลกระทบที่ทำให้ประชากรจุลินทรีย์ความหลากหลายของมันเนี่ยลดลงนะคะมีอะไรบ้างนะสำคัญมากๆเลยที่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังกันก็คือเรื่องการใช้แอนติไบโอติกนะคือการใช้ยาปฏิชีวนะที่เกินความจำเป็นนะคะอย่างเช่น เจ็บคอนิดเดียวเนี่ยรู้สึกแสบๆคอเจ็บคอนิดเดียวเนี่ยนะคะเราก็กินแอนติไบโอติกกันละอันนี้เป็นอะไรที่มันทำให้ ไปทำลายประชากรจุลินทรีย์สำคัญในทางเดินอาหารเราโดยไม่จำเป็นเลยนะคะดังนั้นการใช้ แอนติไบโอติกที่มากเกินความจำเป็นนะคะการใช้แอนติไบโอติกที่เป็น broad spectrum คือฆ่าเชื้อได้เป็นวงกว้างอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะมีผลสำคัญต่อที่เป็นผลเสียนะคะต่อประชากรจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารเรานะคะมีอะไรอีกบ้าง การที่เราใช้ยาฆ่าแมลงเราใช้ยาปราบศัตรูพืชนะคะที่ใส่ลงไปในดินซึ่งเราพบว่าในดินเนี่ยมีประชากรจุลินทรีย์ที่เวลาเราคนที่ท่องป่าคนที่ชอบเที่ยวป่าเนี่ยถึงแม้นอกจากการที่เขาได้เดินเยอะแล้วเนี่ยนะคะเราเป็นการที่สร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยเราพบว่าเวลาเดินป่าเนี่ยมันจะต้องสูดเอาประชากรจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะคะที่อยู่ในอากาศที่อยู่ในคือที่อยู่ในดินเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ยาฆ่าแมลงเยอะๆเนี่ยนะคะหรือเราใช้ยาปราบศัตรูพืชเยอะๆเนี่ย มันมีผลทำลายนะคะจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียการที่โลกเราสะอาดเกินเราโอ้โหเราใช้ โอเคในช่วงเวลานี้เรามีความจำเป็นต้องระมัดระวังนะคะเรามีความจำเป็นต้องใช้แอลกอฮอล์เช็ดมือนะคะเราจำเป็นต้องใช้ เขาเรียกว่ายาฆ่าเชื้อนะยาที่จะพูดง่ายๆว่ากำจัดไวรัสที่ออกไปที่มือเราแต่ว่าหลังจากช่วงการระบาดไปแล้วเนี่ยเราจะต้องเรียกว่าไม่สะอาดเกินซะจนทำลายนะคะประชากรจุลินทรีย์ที่ดีๆที่อยู่บนผิวหนังออกไปหมดเลยอันนี้นะอันนี้มีความสำคัญมากทีนี้เราจะมาว่ากันถึงเรื่อง การส่งเสริมแล้วค่ะการส่งเสริมความหลากหลายของประชากรจุลินทรีย์เนี่ยเราจะพบว่าเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าโปรไบโอติกนะคะพรีไบโอติกแล้วก็ซินไบโอติกนะคะทีนี้มันจะมีหน่วยงานหนึ่งที่ชื่อว่า International Scientific Association นะคะ for Probiotic and Prebiotic Consensus นะคะ Statement คือองค์การอนามัยโลกนะคะกับเขาเรียกว่าองค์การทางด้านเกษตร FAO นะคะเขาเรียกว่าเป็นองค์การที่ให้คำจำกัดความนะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาให้คำจำกัดความของ โปรไบโอติก พรีไบโอติกนะคะซึ่งมันมีความสำคัญมากเพราะว่าเราจะต้องเข้าใจว่าพรีไบโอติกหมายถึงอะไรโปรไบโอติกหมายถึงอะไรนะนี่เรามาดูคำจำกัดความเล็กๆกันโปรไบโอติกจะหมายถึง live microorganism คือต้องมีชีวิตในขณะที่เรากินมันเข้าไปเนี่ยมันยังคงต้องมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วต้องกินเข้าไปในปริมาณที่เหมาะสมนะคะถึงจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพอันนี้ถือว่าเป็น โปรไบโอติกทีนี้พรีไบโอติกหมายถึงอะไรพรีไบโอติกจะหมายถึงอาหารนะคะที่เรากินเข้าไปนะคะแล้ว microorganism หรือประชากรจุลินทรีย์ของเราเนี่ยเลือกมีคำว่า selective นะคือเลือกใช้มันได้นะคะใช้มันเป็นอาหารได้แล้วเมื่อ microorganism ในร่างกายเราใช้เป็นอาหารได้แล้วเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตนะคะแล้วก็ให้ postbiotic คือให้โมเลกุลที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แปลว่าอาหารที่เรากินทุกอย่างที่กินเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อจุลินทรีย์ทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวพี่ผมจะบอกว่ามันจะมีอาหารที่เข้าไปอยู่ในเขาเรียกว่า SO นะคะชื่อย่อของมันนะคะทีนี้ซินไบโอติกจะเป็นหมายถึงซินไบโอติกจะหมายถึง mixture หรือหมายถึงว่าส่วนผสมของโปรไบโอติกและพรีไบโอติกที่อยู่ด้วยกันแล้วเรากินเข้าไปในปริมาณที่เหมาะสมและก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะทีนี้ ตัวที่พี่ปุ๋มอยากจะพูดถึงคือตัวโปรไบโอติกเนี่ยนะคะโปรไบโอติกเป็นเรื่องที่ ต้องบอกว่ามันยังมี งานวิจัยนะคะที่จะพูดถึงประโยชน์ในการใช้เนี่ยไม่ได้มากนะอย่างที่พี่ปุ๋มบอกว่าไอ้ Microbiome Genome Project เนี่ยมันเสร็จสิ้นในปี 2559 นะคะแล้วก็งานวิจัยมันเพิ่งเริ่มที่จะมีมากๆขึ้นเนี่ยในช่วงระยะเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าข้อบ่งใช้อะไรบ้างที่โปรไบโอติกเนี่ยใช้ได้ผลแน่ๆนะแล้วก็เป็นที่ใช้กันในปัจจุบันนี้นะคะก็คือ สิวนะคะการเป็นสิวเนี่ยเราพบว่าการกินโปรไบโอติกเนี่ยมีส่วนช่วยได้นะคะ Antibiotic Associated Diarrhea หมายความว่าเราเนี่ยมีท้องเสียที่เกิดจากการที่เรากิน antibiotic เป็นระยะเวลานานๆ อันนี้โปรไบโอติกช่วยได้นะคะโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเดินอาหารผิดปกติทั้งหมดเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็น inflammatory bowel disease นะคะเขาเรียกว่า IBD นะคะ irritable bowel disease นะคะก็คือมีท้องผูกสลับท้องเสียนะคะมีความผิดปกติของทางเดินอาหารนะคะ เนี้ย ช่วยได้นะคะแต่ว่า indication อื่นๆหรือข้อบ่งใช้อื่นๆเนี่ยยังคงอยู่ใน สิ่งที่เราจะต้องเขาเรียก verify หรือว่าต้องดูกันต่อไปนะคะอย่างเช่นเรื่องโรคอ้วนนะเราก็ต้องมันจะมีงานวิจัยที่ต้องทำกันต่อไปนะเราพบว่ามันมีความเกี่ยวพันแหละแต่มันจะต้องอาศัยงานวิจัยอีกปริมาณหนึ่งเลยค่ะถึงจะสามารถสรุปได้ว่ามันจะใช้กับคนอ้วนนะคะในการที่ใช้โปรไบโอติกในการ treat คนอ้วนได้ไหมโรคหัวใจนะคะโรคภูมิแพ้กลุ่มนี้มันเป็นindication หรือข้อบ่งชี้ที่ต้องรองานวิจัยต่อไปค่ะทีนี้ที่ผมจะพูดถึงเรื่องตัวพรีไบโอติกนี้ ว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้ง่ายที่สุดเลยนะคะก็คือการกินใยอาหารที่เป็นประโยชน์เข้าไปในร่างกายทีนี้มันมีความเชื่อที่ผิดๆเกี่ยวกับเรื่องใยอาหารที่พี่ผมอยากจะพูดนิดหนึ่งนะคะก็คือว่าเรามักจะคิดว่าใยสำคัญมากๆ2ประการที่เราเป็นความเชื่อผิดๆที่เราเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องใยอาหารอันที่หนึ่งก็คือเราเชื่อว่าเรากินใยอาหารประเภทเดียวนะคะ ก็อย่างเช่นใยอาหารที่เป็น supplement นะคะประเภทเดียว จำนวนอันที่สองจำนวนกรัมถึงคือประมาณ 20-30 กรัมเนี่ยเป็นอันว่าโอเคละนะซึ่งอันเนี้ยมันไม่ถูกต้องนะสิ่งที่ถูกต้องคือเราจะต้องกิน ใยอาหารให้หลากหลายมากๆเลยค่ะ Professor Rob Knight เนี่ยนะคะได้พูดไว้เลยว่า ความหลากหลายของการกินใยอาหารนะคะจากพืชเนี่ยในแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะต้องกินใยอาหารจากพืชที่หลากหลายทั้งหมด30ชนิดอันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะที่อยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้แบบจำไว้เลยค่ะว่าเราจะต้องกินอาหารในแต่ละอาทิตย์เนี่ยให้มีความหลากหลายนะคะที่มาจากพืชเนี่ยให้มีความหลากหลายเนี่ยมากกว่า30ชนิดใน1สัปดาห์นะคะมันก็เลยเป็นที่มาของ ตัวย่อที่ชื่อว่า FGO นะคะถ้าท่านผู้ฟังฟังอยู่เนี่ยสามารถที่จะจดไปได้เลยนะคะ FGO ย่อมาจากอะไรตัว F เนี่ยย่อมาจาก Fruit and Ferment นะคะ ผลไม้บ้านเราโชคดีมากเป็นเมืองร้อนที่มีผลไม้เยอะนะคะผลไม้กับอาหารหมักนะคะทีนี้อาหารหมักที่ดีเนี่ยนะคะต้องเป็นอาหารหมักที่ผลิตโดยเขาเรียกเป็น traditional คือผลิตแบบดั้งเดิมนะคะหมายความว่าอย่างเช่นกิมจิก็ต้องเป็นกิมจิที่ทำแบบดั้งเดิมนะคะโดยที่กระบวนการผลิตคือเราพบว่าในกระบวนการผลิตในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะคะมันกระบวนการในการผลิตเนี่ยมันฆ่าเชื้อแบคทีเรียลงไปด้วยนะอันนั้นก็ไม่ดีก็ถือว่าเป็นแบคทีเรียที่ไม่ได้เป็น live bacteria อยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยจะต้องเป็นกิมจิที่ผลิตแบบดั้งเดิมนะคะ โยเกิร์ตที่ยังคงมีประชากรจุลินทรีย์อยู่นะคะ ตัวอะไรอีกบ้างที่จะเป็นถือได้ว่าเป็น F นะคะ Fruit and Ferment นะคะ ตัว ตัว sauerkraut ก็ต้องเป็น sauerkraut ที่ผลิตแบบดั้งเดิมนะคะอันเนี้ยพี่ผมยังบอกว่าถ้าจริงๆเราทำเองได้เนี่ยนะคะเราทำอาหารหมักเองได้เนี่ยจะดีมากอันนั้นก็คือตัว F นะคะตัว G ย่อมาจาก Green and Grain ก็คือเป็นผักใบเขียวนะคะแล้วก็ธัญพืชทั้งหลายนะคะเป็นเกรนเป็นธัญพืชนะคะอันนี้ก็จะเป็น G O ย่อมาจากโอเมก้า 3 ที่ได้มาจาก เมล็ดแฟลกนะคะเมล็ดเจียนะคะอันนี้ก็จะถือเป็นตัว O นะคะตัว A ย่อมาจาก aromatic ก็คือเป็น พืชที่มีกลิ่นเช่นอะไรบ้างหัวหอมนะคะกระเทียมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเราเนี่ยโอ้มีหัวหอมมีกระเทียมให้กินเยอะมากมายนะคะตัว L ย่อมาจากเลกูมซึ่งก็หมายถึงถั่วที่มีฝักนะคะถั่วลันเตานะคะถั่วฝักยาวซึ่งเป็นถั่วที่มีฝักนะคะตัว S ย่อมาจาก sulforaphane ก็คือเป็นพืชตระกูลที่ให้สารที่ชื่อว่า sulforaphane นะคะพืชตระกูลอะไรบ้างที่ให้ sulforaphane ก็เช่นบรอกโคลีพวกกระหล่ำปลีนะคะพวกกระหล่ำดาวที่เป็นดอก Brussels sprout พวกนั้นนะคะถือว่าเป็นพืชที่ให้กลุ่ม sulforaphane นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเรากิน FGO นะคะตามที่พี่ปุ๋มบอกเนี่ยในหนึ่งอาทิตย์ให้มีความหลากหลายสัก30ชนิดซึ่งท่านผู้ฟังฟังแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันยากมากเลยที่จะกิน กินให้ครบ30ซึ่งพี่ปุ๋มบอกได้เลยว่าประสบการณ์พี่ปุ๋มเองพี่ปุ๋มเริ่มใช้ FGO เนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะมาโอ้พี่ว่าน่าจะมากกว่า3เดือนแล้วแหละนะคะเราพบว่าพี่ปุ๋มพบว่ามันทำได้ไม่ยากเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้าในการกินนะคะ ทำไมถึงพี่ปุ๋มถึงบอกว่ามันง่ายเพราะว่าจริงๆแล้วใน Professor Rob Knight เนี่ยบอกว่าพืชที่อยู่บนโลกนี้นะคะพืชที่เรายึดที่เราพบว่ามันเป็นพืชที่อยู่บนโลกนี้มีมากกว่า 400,000 ชนิดนะคะแล้วที่กินได้หมายถึงว่าที่เราเอามาปรุงอาหารกินได้เนี่ยมีมากกว่า 300,000 ชนิดทีเดียวค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมนุษย์เอาพืชแค่ประมาณ200ชนิดมากินนะดังนั้นเนี่ยมันยังมีพืชอีกมากมายที่เรากินได้เพียงแต่ว่าเราเนี่ยเคยชินกับการกินพืชซ้ำๆนะทีเนี้ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่เราจะเรียกว่าที่เราจะ โฟกัสในการกินพืชให้มีความหลากหลายแล้วก็วางแผนในการกินในแต่ละอาทิตย์นะคะให้มีความหลากหลายของพืช FGO อย่างที่พี่ปุ๋มว่าเนี่ยนะคะมันจะทำให้ ประชากรจุลินทรีย์เราเนี่ยได้อาหารที่ดีเพราะว่าความหลากหลายของประชากรจุลินทรีย์จะเกิดจากความหลากหลายของการกินอาหารของเรานะถ้าเรากินอาหารซ้ำๆโดยเฉพาะยิ่งอาหารที่เป็น ฟาสต์ฟู้ดนะคะอาหารที่เป็นอาหารประดิษฐ์เนี่ยโอ้ยไม่มีใยอาหารเลยอันนั้นจะเป็นข้อที่เรียกว่าเรากำลังทำลายความหลากหลายของประชากรจุลินทรีย์ที่อยู่ในทางเดินอาหารเราทีเดียวค่ะทีนี้ยังมีพอจะมีเวลาไหมคะพี่ผมจะให้พอจะมีสัก1 นาทีไหมคะ
พี่ปุ่มคะ พี่ปุ่มคะสงสัยต้องเป็นคราวหน้ามั้งคะเออ
อ๋อเหรอคะไม่เป็นไรค่ะอย่างนั้นพี่ปุ๋มอาจจะบอกว่าเดี๋ยวจะโพสต์ตัว
ค่ะ ได้
ให้โพสต์ตัวเว็บไซต์นะคะโทษค่ะตัวเพจให้ท่านผู้ฟังเข้าไปอ่านแล้วกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ได้ ค่ะ เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ในเพจ
ก็
Happy and Healthy นะคะ
ค่ะค่ะ F Go สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ take care ในช่วงเวลาของทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่
ค่ะ
ขอบคุณ
ปุ๋มมาก
ขอบคุณมากเลย
พี่ปุ๋มมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากๆเรื่องซึ่งอาจจะลึกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะ
สวัสดีค่ะ อืม
สรุปให้คุณผู้ฟังฟังวันนี้ดิฉันปัทมพรบุพกสิกรค่ะ
ค่ะดิฉันชวีวรรณโชติโยธินลาท่านฟังไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ